ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย จัดเก็บเอกสารสื่อการสอนเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีตารางจัดกิจกรรมประจำวัน จัดโต๊ะหรือเก้าอี้ของครูและนักเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย มีมุมจัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดและจัดเก็บเป็นระเบียบ ห้องเรียนสะอาดและมีแสงสว่างเพียงพอ อุปกรณ์ไฟฟ้า สายไฟ หลอดไฟ ติดตั้งอย่างปลอดภัย บรรยากาศในห้องเรียนเอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้ มีมุมจัดประสบการณ์ในห้องเรียนอย่างน้อยสี่มุม มีมุม หรือป้ายข้อตกลง ป้ายแสดงผลงานของเด็กที่เป็นปัจจุบัน มีสื่อวัสดุอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้การสืบค้น และศึกษาหาความรู้ของเด็ก มีป้ายนิเทศให้ความรู้ที่ทันต่อเหตุการณ์ และสอดคล้องกับหน่วยการจัดประสบการณ์ มีการบริหารจัดการพื้นที่ได้เหมาะสมกับกิจกรรม มีวัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกประจำห้องเรียน มีนาฬิกาประจำห้องเรียน มีพัดลมหรืออุปกรณ์ระบายอากาศที่เพียงพอ มีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีอุปกรณ์ ไอ ซี ที ช่วยสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กอย่างเช่น เครื่องรับโทรทัศน์ เครื่องเล่น ดี วี ดี มีมุมส่งเสริมสุขนิสัยอย่างเช่น ที่วางแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ที่วางรองเท้า ที่เก็บอุปกรณ์ส่วนตัว เป็นต้น มีข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นของห้องเรียนและเด็ก มีข้อมูลเด็กรายบุคคลตาม เอส ดี คิว มีหลักฐานการประเมินพัฒนาการตามหน่วยการเรียนรู้ มีบันทึกการนิเทศ บันทึกการเยี่ยมชั้นเรียน บันทึกการเยี่ยมบ้านของเด็ก เอกสารประจำชั้นเรียน บัตรสุขภาพที่เป็นปัจจุบัน ด้านที่สอง การจัดการเรียนรู้ มีแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อวางแผนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้มีองค์ประกอบ สาระการเรียนรู้ จุดประสงค์ กิจกรรมการเรียนรู้ สื่อ การประเมินผล บันทึกหลังแผน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องตามมาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีการจัดกิจกรรมประจำวันแบบบูรณาการ เชื่อมโยงกับการจัดกิจกรรมประสบการณ์การเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการนำข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคลมาใช้ในการวางแผน หรือออกแบบการจัดกิจกรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการนำข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคลมาใช้ในการวางแผน หรือออกแบบการจัดกิจกรรม จัดกิจกรรมที่หลากหลายและฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ จัดกิจกรรมประจำวันที่หลากหลาย และตรงตามความสนใจของเด็ก เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมประจำวัน จัดกิจกรรมที่ฝึกให้เด็กเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติจริง หรือศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น มาบูรณาการในการจัดกิจกรรมประจำวัน การใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ประกอบการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม การวัดและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย และสอดคล้องกับการจัดประสบการณ์ มีการวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดเพื่อวางแผน การวัดและประเมินผลเด็กตามสภาพจริง ใช้วิธีการวัดและประเมินผลหลากหลายวิธี และสอดคล้องกับมาตรฐานตัวบ่งชี้ มีการกำหนดภาระงาน ชิ้นงาน หรือกิจกรรมรองรับการวัดและประเมินผล โดยมีการกำหนดเกณฑ์ประเมินระดับคุณภาพที่เหมาะสม ครูมีบุคลิกภาพดี สุภาพเรียบร้อย และเป็นกัลยาณมิตรกับเด็ก ครูแต่งกายสุภาพเรียบร้อย และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็ก สอนด้วยวาจาที่สุภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี ดูแลเอาใส่ใจเด็กได้อย่างทั่วถึง มีการเสริมแรงเชิงบวกระหว่างการจัดกิจกรรม ใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ด้านที่สาม คุณภาพผู้เรียน เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายเหมาะสมกับวัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตามเกณฑ์ของกรมอนามัย แต่งกายสะอาดสุภาพ หยิบจับบล็อกซ้อนหรือต่อกันให้เป็นรูปร่างต่างๆ ตามความคิดสร้างสรรค์ วาดรูปทรงเรขาคณิต อย่างเช่น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลมได้ ปั้นดินน้ำมันหรือแป้งโดให้เป็นรูปร่างต่างๆ ตามความคิดสร้างสรรค์ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจเหมาะสมกับวัย รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองและปฏิบัติตามข้อตกลงของห้อง กล้าแสดงออก สามารถสื่อสารกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ แสดงความพอใจในผลงานของตนเอง และความสามารถของผู้อื่น มีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันของเล่นของใช้กับผู้อื่น ทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จด้วยตนเอง เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมเหมาะสมกับวัย ใช้วาจาที่สุภาพเหมาะสมกับวัย เข้าแถวตามลำดับก่อนหลังได้ ทิ้งขยะได้ถูกที่ เล่นหรือทำงานร่วมมือกับเพื่อนอย่างมีเป้าหมาย เก็บของเล่นของใช้เข้าที่อย่างเรียบร้อยด้วยตนเอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเหมาะสมกับวัย ตั้งคำถามในเรื่องที่สนใจ ฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำ มีนิสัยรักการอ่าน สนใจหยิบหนังสือมาอ่าน แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เล่าเป็นเรื่องราวจากเรื่องที่อ่านได้ มีผลงานศิลปะที่แสดงความคิดสร้างสรรค์ ขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน หากมีข้อเสนอแนะแก้ไข ทางโรงเรียนขอน้อมรับและปรับปรุงต่อไป ขอบคุณค่ะ